ทำเป็นนอนน่ารักเหรอ
เอาปิ่นมานั่นไว้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลิ้งไปมาโอ้โหโอ้โห
เอาปิ่นมาปล่อยไว้
ทุกทีก็จะแบบเออหายคิดถึงแล้วก็ออกใช่ไหมไม่ยอมอยู่ อือหืออือหือ เอาที่ love สบายใจ สบายใจสบายตัว baby baby love baby love baby love ก็ baby love คิดถึงเหรอ เลิฟคิดถึงเจ๊เหรอ ไหนมานี่มา <coughs> กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งมา กลิ้งไปทำตัวแอ๊บแบ๊ว ทุกทีก็คืออ่ะถ้าเราเขาก็จะวิ่งนะคะวิ่งมารับ รับเสร็จเราขับรถเข้ามาจอดเขาก็จะมาเล่นด้วยแล้วเขาก็จะวิ่งออกให้เราปิดประตู นะคะ แต่วันนี้แบบประตูกำลังจะปิดแล้วกลับเข้ามาอีกนะคะแล้วก็เข้ามากระโดดขึ้นมาเล่นอยู่ตรงนี้ก็เลยกดไลฟ์สด <coughs> ไม่ค่อยได้เปิดไลฟ์สด <coughs> ใน เฟซหลักนะคะในเพจหลักเท่าไหร่ ให้ดูน้องเลิฟอัปเดต ชีวิตถีชีวิต นะคะน้องหมาเลิฟ หลังอานนะคะตรงปาน สีเขาเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นหมาจรจัดนะนี่เลิฟเนี่ย มันไม่ยอม เข้ามาอยู่ในบ้านถ้าเข้ามามันก็จะแบบคุ้ยทรายแล้วก็ ร้องออกกัดประตูนะคะกัดระบบไฟฟ้าประตูพังไป นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ รู้กันแล้วก็คือถ้าเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็ขอออก นะคะ อะไรลุงแอร์เขาขยับรถเฉยๆอีหนู เลิฟไม่รู้ไปฟัดกับใครมานะนางก็มีปัญหา เจ็บขา ด้านขวา ขาหลัง แฟนๆที่อ่ะ เอามองไม่เห็นอีกอ่ะ ลุงแอด เลิฟมานี่ เลิฟออกไปพี่จะปิดบ้านแล้ว พี่จะปิดบ้านแล้วจ้าเลิฟจ๋า ฮะมันเป็นยังไง หืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอเล่นด้วยหน่อยขอให้เจอยู่เล่นเป็นเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงเจเล่นเป็นเพื่อนแล้วอืม เจเล่นเป็นเพื่อนกับเลิฟแล้ว นี่คือบรรยากาศตอน สี่ทุ่มกว่าๆเกือบห้าทุ่ม กว่าจะออกจากที่บริษัทก็ สี่ทุ่มสิบแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านก็เนี่ยเวลานี้แหละอืม ไอ้เลิฟวิ่งไปไหน ไม่อะไร นั่งเล่นเป็นเพื่อนเลิฟก่อนขนมแล้วก็เยอะอยู่นะ แต่เลิฟเขามีน้ำมีนวลนะช่วงนี้ กินเก่ง เราไม่เห็นคอมเมนต์หรือว่ามีใครคอมเมนต์คุยกับเราอะ <laughs> คุยอยู่คนเดียวไปประมาณสี่นาทีถึงมีคนคอมเมนต์มา โคตรแหลกเลย ทำที่บ้านให้เหมือนเป็นฤดูฝนค่ะ พอกลับบ้านมาก็เห็นว่าต้นไม้มันเปียกแฉะ เหมือนแบบฝนตกใหม่ๆอะไรอย่างนี้เลยความรู้สึกอะนะ อืม ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่เล็ก Love no ค่ะ no ค่ะ no ค่ะ ถ้าไม่งั้นออกค่ะ ถ้าเกิดคิดที่จะไปคุยทรายตาจ้อยนะคะ กรุณาออกไปค่ะ ถ้าอยากเล่นกับเจ๊อะไม่ให้เจ๊เข้าบ้านอะก็ต้องมานั่งกับเจ๊เล่นกับเจ๊กิ้งไปกิ้งมาตามภาษาเลิฟลี่ แต่ถ้าเลิฟจะไปคุยทรายเลิฟออกค่ะ เดี๋ยวลุงแอดจะเอาปืนมายิงปังปังปัง ปืนไอ้พวกเนี้ยปืนลูกลูกเม็ดอะเออ ดังนั้นเลิฟต้องรู้ตัวค่ะว่าเลิฟต้องห้าม เลิฟต้องห้ามที่จะไปคุยทรายค่ะ แหมเตรียมเดินเนียนไปเชียวนะ บ้านน่าอยู่จังเลยคุณบ้านมาอยู่ด้วยกันจ้าพี่จ๋า หมานะนักมักคง อืม เอาใหม่ หมานะนัก มันคงดีใจนะที่มีบ้านอยู่ อ่า ดิน ชุ่มน้ำทำให้บ้านเย็นสบาย พ่อกับแม่เขาก็จะเลี้ยงอาการด้วยการรดน้ำเช้าเย็นนึกขึ้นได้ก็คือแบบจะเปียกชุ่มแบบเปียกเหมือนฤดูฝนอยู่ตลอดเวลา บานอ้วนก็ถือว่าก็บอกพ่อกับแม่ก็เต็มที่เลยนะคะก็ถือว่าเสียค่าน้ำ เยอะหน่อยแต่ว่าก็คือได้ความชุ่มชื่นแล้วก็พ่อแม่มีกิจกรรมสนุกทำ นะคะ ปิดปิดยุงเยอะมาก ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมาก นี่ไงเขาอยากเล่นด้วยนะ อยากเล่นด้วยเลิฟอยากเล่นด้วยอยากนอนใกล้อยากอยู่หา แต่เมื่อกี้เผลอไปไงรู้ไหม ไปละใต้โต๊ะหนูก็เลยเรียกออกมาเลิฟมึงออกมาเลยค่ะ
โดนยิงตูดแน่
ไม่งั้นโดนยิงค่ะ มันเรียกไว้ไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยรู้ป่ะ ก็เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์สด คุยเล่น น้องเลิฟฟังเข้าใจ อะเลิฟอาลีเห็นไหมคะเห็นหัวใจที่ข้างหลังเลิฟไหม นางแบบ มีความน่ารัก ชื่อเลิฟ ชื่อน้องเลิฟเพราะว่ามีหัวใจอยู่ที่ข้างหลัง เราเจอกันมาปีกว่านะเลิฟเนอะสองปีไหม เลิฟเป็นหมา baby แล้วตอนนี้เลิฟโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ตั้งแต่ครบปีแล้วมาอยู่ก่อนนั้น
เราอยู่กันครบปีวันที่สิบสามนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นอีกเป็นปีอะนะ ที่เราซื้อไว้อะเป็นปีกว่าๆซื้อไว้สักพักหนึ่งเลยอะซื้อไว้ซื้อ
เจอมาแล้ว
ซื้อไว้สักพักหนึ่งถึงจะ แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณกี่เดือนนะหลายเป็นปีเกือบปีเหมือนกัน กว่าจะรีโนเวทมาให้เป็นบ้านหลังนี้ ก็อยู่มาครบปีนะคะ เนี่ยเดือนนี้แหละเนี่ย <coughs> ต้นไม้ บ้านคุณบานลมเย็นนะคะคุณบาน ใช่แล้วจ้าต้นไม้ก็เยอะนะคะ พ่อกับแม่เขาปลูกเขาก็เอามา แล้วก็รดน้ำต้นไม้กันเป็นกิจกรรมสนุกนะ คนไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเขาเกษียณเนี่ย เขาก็ อยู่แบบ มีกิจกรรมนะคะปลูกผัก อ่าปลูกต้นไม้นะคะสวนประดับ ไม้ดอกไม้แดกก็ว่ากันไป นะคะปลูกกันไว้ ความสุขของเขาคือได้รดน้ำต้นไม้ได้เล่นน้ำเย็นๆ นะคะเลิฟมานี่ เลิฟ
แต่หนูขุดหนู
เลิฟ เนียนนะไอ้เลิฟอะพอจะครึ่งครึ่งกลางๆ ที่จะอยู่ได้ถ้าไม่ติดว่ามีอะไรให้คุยก็มันอยู่ได้ อืม เดี๋ยวนี้ขายไก่ต้มน้ำปลาไหมคะน้องบาน ไก่ต้มน้ำปลาของ เค ซี เอฟ พวกเราไม่ได้ขายแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะตอนนี้พวกเราไม่ได้ขายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยภาพเบลอร์ โอเค ตอนนี้แม่ต่อยไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์ของ เค ซี เอฟ แล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เขาบอกว่าไก่ไม่มีแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่มีไก่มาส่งนะคะ ไข่ไก่ไม่มีขาดตลาดนะคะ นะคะ แล้วเราก็ไม่มีไก่ขาย แล้วก็ Product อื่นๆของ เค ซี เอฟ เนี่ยกำไรคือน้อยแบบน้อยมากๆ น้อยแบบไม่คุ้มไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยบาทได้กำไรห้าบาทอะไรเงี้ย คือแบบมันไม่ได้เลยนะคะ คุณพี่วัชรีพยาบาลอ้วนอ่ะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของตอนช่วงเย็นไปจะถึงดึกๆนะคะ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีพฤติกรรมนอนดึกแบบเคยชินมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ นอนสองทุ่มทำไม่เป็น <laughs> นอนก็คือหลังเที่ยงคืนนะคะ ประมาณนั้น เวลานี้เป็นเวลาที่กำลัง alert เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายุ่งๆก็จะมีเหนื่อยเพลีย แต่จะไม่ใช่ลักษณะง่วงบ่อยนัก อืมเมื่อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ผักกินได้ที่คุณยายเก็บมากินพี่ชอบมากเลยค่ะอ๋ออ๋ออ๋อกำน้อยมากก็ไม่ไหวนะคะ ใช่กำไรน้อยค่ะ กำไรน้อยไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนรูปแบบมานะคะ แม่ต่อยเขาก็เลยคิดนะคะ ขายเป็นก๋วยเตี๋ยว <coughs> เข้าบ้านวันอาทิตย์ที่สิบสาม ตั้งศาลวันศุกร์ที่สิบแปดอ๋อครับ พี่เล็กจำไว้ให้เลยอะ <laughs> เออ เออ ยายดมน่าทำน้ำพริกปลาร้าขายกินทีไรน้ำลายไหลทุกที แม่แกแบบอายุเยอะแล้วอะค่ะ แค่ทำให้บานอ้วนกินก็เหนื่อยแล้ว แม่กับพ่อให้เกษียณไปเถอะ ให้แกพักผ่อนเถอะ อืม เดี๋ยวแกจะเหนื่อยเกิน เหนื่อยแล้วแกก็จะร่างกายไม่ค่อยดีอีก แกอยากให้แกแบบสบายๆ อยากทำอะไรก็ทำอย่างที่แกอยากทำอ่ะ นั่นแหละดีที่สุด อืม มันกลับตาลปัตรกันเนาะ ตอนเด็กพ่อกับแม่ก็จะรู้สึกว่าสนับสนุนนะ มันอยากทำอะไรให้มันทำอย่างที่มันอยากทำนะคะ อืมก๋วยเตี๋ยวกำไรดีกว่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าดีกว่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อ เค ซี เอฟ กำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ขายไข่ได้แผงหนึ่งได้กำไรหกบาท แล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ packing ให้ลูกค้าอีกอะ ความเสี่ยงถ้าเกิดว่าสต็อกไข่ไว้แล้วไข่เสียอีกอะ มันไม่คุ้มเลยถ้าออเดอร์ไม่ flow ใช่ไหม ไม่คุ้มหรอกค่ะ ขาย เค ซี เอฟ อะ แต่ไก่ตอนนั้นอะไก่ต้มน้ำปลา Love เอาออกไปเองแล้วเหรอ
ไปเล่นอยู่ตรงศาล
อ๋อโอเค หนูจะไปแล้วเหรอ
มันไปเรียกมันนะให้มันมาอีก
ไม่ก็เห็นมันหน่อย
จะได้ปิด
อืม ต้นไม้เยอะดีอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปบ้านให้ดูก็แล้วกัน อืม กำไรมันน้อยแม่ต่อยก็เลยเฮ้ยที่ตรงนั้นน่ะมันก็เช่าไม่แพงแล้วเราก็ลูกค้าเราลูกค้าออนไลน์ต่างๆก็ติดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราจะสร้างตัวตนต่อไหม หรือจะเอายังไงมันไม่มีไก่มาขายก็แม่ต่อยก็พลิกแพงค่ะ นะคะขายต่อตู้แช่แข็งไปซะแล้วก็ มาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะก็โอเค นะคะวันหนึ่งวันหนึ่งก็แกก็มีรายได้ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นอะไรแกก็อยู่ได้นะคะมีลูกค้าประจำ นะคะอยู่ได้เลยอ่ะอืมไม่ถึงกับดีมากอ่ะไปละไปละสัญชาตญาณนี่ไง เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ไปละ เราก็ปิดประตูรีโมทไป Love เขาก็จะออกไปอย่างนี้เขาจะไม่ยอมที่จะแบบอยู่เพราะว่าเวลามีอะไรผิดหูผิดตาเขาก็จะวิ่งเห่ากัน สนุกสนานเขาก็จะอยู่ในซอย สวัสดีพี่ปุ้ย สมุทรสาคร ต้นไม้เยอะจ้ะตอนแรกก็ไม่ได้จะให้บ้านนี้เป็นบ้านหรอกค่ะ พื้นที่มันเยอะ พื้นที่มันค่อนข้างเยอะกะว่าจะทุบบ้านแล้วก็รีโนเวท ทำอาคารให้มันเป็น บริษัทพูดง่ายๆใช้คำนี้เลย ที่ดินมันผืนที่เป็นผืนใหญ่ แล้วทีนี้ <coughs> ช่วงโควิดอะค่ะทุกคน โควิดมันดุ ไม่ค่อยได้เจอพ่อกับแม่พอหายก็หายไปนานพอกลับมาก็กลับไปบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยช่วงโควิดมันโหดจริงๆก็เลยตัดสินใจคุยกันว่า เรามาทำบ้านหลังนี้กันไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีความคิดขึ้นมาว่าทำไมเราต้องแยกกันอยู่วะ ทำไมพ่อกับแม่ต้องไปอยู่ ชัยนาท แล้วลูกก็อยู่อยุธยาอีกคนนึงก็อยู่กรุงเทพเราแยกกันอยู่ทำไมพ่อกับแม่ก็แก่ลงมากแล้วก็ เรามาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเลยได้ไหมก็ถามพ่อกับแม่ก่อนว่าสนใจไหมถ้าย้ายมาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ <coughs> บ้านทาวน์เฮาส์อะแกไม่เอาเพราะว่าแกอยากมีพื้นที่ อยู่แป๊บนึงแกก็ไม่อยากอยู่แล้วแกอยากไปอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเออ มาอยู่ที่นี่ไหมล่ะอะไรเงี้ยจะรีโนเวทบ้านแล้วก็แต่พ่อกับแม่ต้องมาอยู่กับลูกนะบ้านน่ะมันหลังใหญ่ ก็มาอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยทีนี้ไปไหนมาไหน จะได้ดูแลกันไปเลยอะไรเงี้ยย้ายสิทธิ์การรักษาย้ายสำมะโน ครัวมาอยู่นี่ไปเลยบ้านหลังนั้นปิดไป เออบ้านหลังนั้นปิดไปก่อนฝากญาติพี่น้องดูแลมาอยู่นี่อ่ะก็ใกล้บ้านลูกชายนะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะเนี่ยสิบสามมีนานี้จะครบหนึ่งปีที่เราอยู่ด้วยกันมา หลังจากที่บานอ้วนอายุสิบแปดปี ขึ้น มหาลัย นะคะไปเป็นนิสิตมหาลัยก็ ไม่ได้ย้อนกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่อีกเลยอายุสิบแปดก็ ยิงยาวจนถึงเมื่อปีที่แล้วเลยนะคะ ที่อยู่แยกบ้านกัน พ่อแม่ลูกนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งใน สิ่งที่ภูมิใจ ที่ อยู่บ้านเดียวกับแม่พ่อ นะคะได้ แต่คือแม่กับพ่อเขาก็ไปไหนมาไหนได้ด้วยรถ ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าการที่เขาได้อยู่ที่นี่กินนี่นอนนี่ไปไหนเราไปกัน ได้ตลอดเลยกินมื้อใหญ่อร่อยอร่อยหรือไปเที่ยวหรือไปพบ ญาติพี่น้องหรือไปนู่นไปนี่เราได้อยู่บริการดูแล หรือไปหาหมอเจอใคร อะไรเงี้ยเราพาไป อยู่ด้วยกันนะเหมือนตอนเราเป็นเด็กเลยแต่ว่าเปลี่ยนกัน ตอนเด็กๆพ่อกับแม่ดูแล พ่อกับแม่ดูแลเรา แต่ตอนนี้เราคือดูแลพ่อกับแม่ นะคะ เปลี่ยนกันแล้วก็เป็นความสุข ความสบายใจที่สุดในชีวิต ตั้งแต่โตมาจนถึงอายุสี่สิบวันนี้ นะคะถึงเนี่ยณวันอย่างเงี้ย คือ <coughs> มัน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  fulfill ตรงที่ว่าทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือไม่มีลูกไงนึกออกไหม เราทำงานมากๆ เพื่อ เป็นทาสของเงินหรือทาสของกำลังแรงกายแต่แรงใจยังไงสุดท้ายไม่พ้นความรักความผูกพันของคนในครอบครัว ของคนที่เรารักนะคะ มันดีมากๆพอๆกับที่ ทำงานและมีเงินเข้าบัญชีคือความสุขของการได้ใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัว ถ้าเกิดคนที่เป็นวัยบานอ้วนแล้วอะวัยที่แบบเรามีครอบครัวแล้วหรือว่าชีวิตเดินทางมาถึงวัยหนึ่งแล้วอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การใช้ชีวิต ความผูกพันกับคนใน ครอบครัวนี่แหละแค่ปีเดียวเปลี่ยนแปลงบ้านหลังนี้จนจำไม่ได้เลย น่าอยู่ ขึ้นเยอะมากแต่ก็ renovate อะค่ะมันเป็นบ้านมือสองมันก็ไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นแล้วก็เราก็ไม่ได้ ใช้ interior นะคะก็ใช้สถาปนิก ทำเอาแบบบ้านๆช่างบ้านๆมันก็จะมีบางมุมที่เริ่มเสีย เริ่มพังเริ่มโทรม นะคะ พี่ก็ไม่ได้ไปหาแม่มาสองเดือนแล้ว ใช่ไหมมันเลยหนูเลยรู้สึกว่าเออตัวเองโชคดีที่ สามารถรวบรวม นะคะคนในครอบครัวมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ อืม ตรงนี้ก็เนี่ยแหละถ้าเกิด ถามว่าในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จอะไรก็คือเนี่ยแหละ <coughs> ให้พ่อกับแม่มาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วมันสบายใจ ได้เห็นความเป็นไปหรือได้ เออดูแลหรือมีอะไรก็ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย แล้วพี่ชาย หลานพี่สะใภ้ครอบครัวทางพี่ชายพี่สะใภ้อะ ก็ได้มีโอกาสเจอพ่อเจอแม่บ่อยขึ้น เจอกันได้ง่ายนัดกันแบบง่ายๆใกล้ๆไม่กี่นาทีก็ได้เจอกัน อืม อยู่ใกล้กันดูแลกันไปยายอายุเท่าไหร่แล้วคะยังแข็งแรงอยู่เลยแม่ก็ไม่ได้แก่มากแม่อายุเท่าพี่เบิร์ดธงชัยนะหกสิบห้า พ่อแปดสิบแปดสิบเอ็ดประมาณนั้นนะคะ พ่อกับแม่ห่างกันสิบห้าปีอืม คือยังไงความเป็น ความเป็นลูกอะ ยังไงก็คือความภาคภูมิใจของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็คือร่มโพล่มไทรความอบอุ่นหัวใจของลูก มันจะไม่มีคำว่าคำอื่นเลย นะคะ ไม่มีอะไรส่งเสริมความสุขได้เข้ากับความรัก ของคนในครอบครัว พี่ๆว่าจริงไหมคะ บานอ้วนบอกเลยมีเงินเป็นล้าน ก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้ถ้าได้อยู่ใกล้กันได้อยู่ได้ถามไถ่ได้สารทุกข์สุขดิบ กัน ได้แชร์กัน มันมีค่ามากพี่ๆมันมีค่ามากๆบานอ้วนทำงานเจออุปสรรคทุกวันเจอเรื่องหนักๆมึนไปหมด พอกลับมาเจอพ่อกับแม่ ทำกับข้าวแววตาที่เขามองเรามันคือจริงใจที่สุด มันคือจริงใจที่สุด แล้วมันทำให้เรามี energy มีพลัง เห็นคุณค่าของความเป็นตัวตนของเรา นะคะ แล้วก็สามารถสร้างคุณค่าหรือเพิ่ม พลังดีๆอะไรเงี้ยให้คนอื่นได้ แต่ไม่ได้แบบว่าวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะจะมีคนที่แบบว่า มาชอบมาว่าเราแบบว่า ปลอมหรือตอแหลอะไรเงี้ย เธอมันชีวิตจริงเธอจะให้ฉันแม่พระไปเบอร์ไหนเธอด่าฉันฉันก็ด่าเธอ แค่นั้นเอง นะคะ เธอด่าฉันฉันก็ด่าเธอเธอด่าฉันหลายฉันก็ด่าเธอ แค่นั้นแต่ไม่ได้ว่าเป็นคนที่จะสนุกที่จะไปแบบ ทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือสร้างภาพอะไรขนาดนั้นหรอก เรียวๆจ้ะ นั่นแหละคือสิ่งที่แบบ สิ่งที่เราเป็นสาธารณะแล้วเราต้องยอมรับ และคนที่เราพูดกลับก็จงรับให้ได้ด้วยแล้วกัน <laughs> ใครที่ชอบเราก็ดูเราไปเถอะใครที่ไม่ชอบ ถ้ายังดูเราคุณก็ได้แค่ตามเราจริงๆอ่ะอืม นะคะ ถ้าคนที่เขาเจริญแล้วนะเขาก็จะไปข้างหน้าแล้วล่ะ ไปข้างหน้าไปทำในสิ่งที่เขาภูมิใจนะ ก็จะแวะด่าอยู่หน่อยนึงอยู่ บ้านไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าอยู่กับคนที่เรารักอ่ะมันก็แสนจะมีความสุขมากมาย พ่อแม่ได้อยู่ใกล้ลูกคือที่สุดของความสุขค่ะ อืมทำกับข้าว นั่งดูลูกกินอร่อยมีความสุขสวัสดีพี่แหม่มกำลังดูย้อนหลัง ขนมจีนอยู่เลย มาส่งเข้านอนเออยุงเยอะว่ะ เดี๋ยวมันอ้วนจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เลยจะกินอะไรดีไหมในบ้านน่าจะมีอะไรกินพ่อกับแม่น่าจะนอนไปแล้ว คุณสามีช่วงนี้เขากำลังอินอยู่กับการทำตู้ปลาเขาก็จะเล่นตู้ปลาของเขา นี่ค่ะ ลุงเขาก็จะเลี้ยงปลาอาลูกกุ๊กกิ๊กซักผ้า ทำอะไรของเขากิจกรรม แต่ว่ามาอยู่บ้านนี้ก็คือแบบในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านหลังใหญ่ ในพื้นที่มากมายขนาดนี้สำหรับเราถือว่ายิ่งใหญ่นะ เพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่บ้านพักคนงานนะถ้าใครติดตามเรานะ เราเล่าประวัติชีวิตให้ฟังนะแต่ก่อนเราอยู่บ้านพักคนงานนะ ผนังบ้านยังไม่ได้เป็นอะไรมั่นคงเลยอะแค่เอาแค่ข้อศอกโดนก็ผนังบ้านแตกเลยนะอืม เป็นบ้านแบบคนงานกรมชลประทานอะ มันจะเป็นยิปซัมบอร์ดอะนึกออกปะ แล้วก็อยู่ในที่ที่มันไม่ได้แบบ ระโหฐานขนาดนั้นอะ มาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วพี่ แต่ก็ไม่แคบนะบ้านที่กรมชลประทานสมัยก่อนอะ พื้นที่เยอะอยู่แต่ว่า แต่มันไม่ใช่บ้านเราไงเป็นบ้านพัก อันนี้คือเราได้มาอยู่เนี่ย หาอะไรกินกันดีกว่าป่ะ อืม เราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละ อืม ไลฟ์สดให้ดูไอ้เลิฟ ขอไปแอบดูครัวก่อนนะ วันนี้ซื้อขนมเปียกปูนให้พ่อกิน อร่อยในตลาดนนท์ เดี๋ยวไปดูในครัวกันดีกว่าอุ้ยยุงกัดน่าดูเลย บันอ้วน ขนมซื้อมาจากเจ๊เล้งเยอะแยะไปหมดเลย ยังกินไม่หวาดไม่ไหวเลยเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องขอดูกับข้าวแม่ก่อน เผื่อมีอะไรน่าสนใจได้ข่าวว่าพี่ต่อยเขาแกงบอลไม่รู้ว่า เขาจะยังไง <laughs> อีหยังเหวย อีหยังเนาะ โอ้แกงบ่ เอาเอาเอาเหลือกับข้าวมาพอสำนี้ กินจักหน่อยเถอะบ่ฮือ ข้าวก็อยู่นี่พร้อม เตรียมมาให้พร้อม อู้ยุงกัดเท้าจังเลยข้างนอกบ้าน ข้างในบ้านก็ไข่เนดอก นี่ค่ะเปิดไฟแล้วไป ชาปนกิจสงเคราะห์ กรมชลประทาน นี่ไงบัตรอ้วนส่ง ประกันให้พ่อ อืม อยากกินอันนี้สังเลยอ่ะ เนี่ย เจเล้งขายถูกมากอ่ะ จำราคาไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าถูก เนี่ย จับจับ จับ ไม่เปิดแอร์หรอวะไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวพาไปแอบดูพ่อกับแม่นอนโอเคปะ พ่อกับแม่นอนยังไงอะไปเปล่า อ้าวยังไม่นอนเหรอแม่ ยายดม อ๋อนอนซะนอนซะ นอนซะหรอก เดี๋ยวจะอุ่นเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว นอนซะนอนซะ ไม่ต้มแล้ว โอ้ยุงกัดข้างนอกเมื่อกี้ ครับ หม้อต้มน่าจะไปอยู่ในนู้นหมดแล้ว ครัวใหญ่ ขี้เกียจเดินไปพี่เล็ก กินกับข้าวนี่แหละที่มีนี่แหละ แกงพี่ต่อย เดี๋ยวลองดู ปลานี่เดี๋ยวเวฟซะหน่อยเนาะ เวฟสักนิดนึง เดี๋ยวติดไมค์ แล้วก็เปิดไลฟ์สดอันใหม่ดีกว่าเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ดังจะพูดเบาๆ โอ้ยยุงกัดมากเลยพี่จ๋า เดี๋ยวขอปิดแล้วเปิดในอีก เพราะว่าจะใช้ไมค์
แกงอะไร
แกงบอลพี่ต่อย